ข้อความต่างมิติในวันนี้เป็นของ Archangel Raphael แล้วก็ Adama ของ Lemurian ก็เป็น Archangel เนี่ยก็มาสวัสดีพี่น้องนะของทุกคนนะ Archangel Raphael เนี่ยก็คือที่เนี่ย เขาก็จะนำมาซึ่งการรักษาไปยังโลกของคุณแล้วก็ปลดปล่อยมันนะจากความมืด ให้เราลองจินตนาการนะถึงน้ำที่สะอาดที่มีพลังอันยิ่งใหญ่กำลังเคลื่อนผ่านแม่ไก่ย่าแม่ของโลกเนี่ย พลังแห่งความรักก็จะขจัดอารมณ์พฤติกรรมเชิงลบทั้งหมดแล้วก็ล้างมินเนี่ยนมืดออกจากที่ซ่อนอยู่ของพวกเขา ภารกิจของฉันนะก็คือการเปลี่ยนมุมมองบนพื้นผิวของ ไกย่า Negative Ones เนี่ยผู้รับใช้ความมืด ก็กำลังจะสูญเสียวิญญาณของพวกเขาแล้วใครเป็นผู้ควบคุมโลก มานานหลายล้านปีวิญญาณมืดในร่างกายมนุษย์ก็ได้ทำให้ส่วนนี้ของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ที่ไม่พึงประสงค์ที่จะอาศัยอยู่ในนี้ พวกเขาก็สร้างความเป็นจริงแบบสั่นสะเทือนต่ำด้วยดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์ปลอม นอกจากนี้มันก็ถูกชะลอตัวลงอย่างแบบตั้งใจแล้วก็ผิวเผินของความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเพื่อให้ทุกคนอยู่ในสภาพแวดล้อมดั้งเดิมแล้วก็โหมดธาตุ ความเป็นจริงของ3มิติของคุณน่ะ ก็ต้องใช้แรงสั่นสะเทือนสูงมาก เพื่อนำความสมดุลน่ะสู่ธรรมชาติอาณาจักรศาสตร์แล้วก็อื่นๆนะถ้าคุณมองไปรอบๆคุณก็จะได้เห็นเนี่ยอย่างง่ายดายว่าทุกอย่างในตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเสื่อมสภาพเช่นอาคารเก่าโครงสร้างพื้นฐานและอื่นๆ เนื่องจากทั้งหมดไม่สามารถจัดการกับความถี่สูงที่มาจาก Divine แล้วก็คอสมอสได้ ความวุ่นวายแล้วก็เหตุการณ์เชิงลบเกิดขึ้นทุกวันทำไมนะหรือ ไม่มีความสามัคคีบนพระแม่โลกไงแม่ไก่ย่าเนี่ย มนุษย์แล้วก็ผู้นำของพวกเขาคอยนำความไม่มั่นคงมาสู่สภาพแวดล้อม เนื่องจากมนุษย์นะส่วนใหญ่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของจักรวาล Law of Universe ซึ่งก็ต้องทำงานหนักความเพียรแล้วก็ความทุ่มเทต่อหลักการเนี่ยทางจิตวิญญาณนะทุกคนจะต้องทำทุกวัน พวกเราเป็น Light Beings ก็กำลังทำงานที่พื้นดินเนี่ย แล้วผลลัพธ์สุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงมันก็ขึ้นอยู่กับมนุษยชาติเราไม่ได้รับอนุญาตให้ทำทุกอย่างตามที่มนุษย์ต้องการ เพราะว่าแต่ละมนุษย์แล้วก็โลกไม่ไกยาก็มีโซแพลนของแต่ละอย่างแต่ละสิ่งมีชีวิต การเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็ไม่ต้องไปบังคับใคร มันก็มีการพูดซ้ำๆมาหลายปีแล้วมากกว่า 5 ปี ก็โปรดเนี่ยทำสมาธิเงียบทุกวันของคุณน่ะถ้าคุณต้องการให้มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็จะมีสักกี่คนน่ะที่จริงจังน่ะในการทำสมาธิเนี่ยอยู่กับตัวเองเนี่ย คือไม่มากเกินไปเนี่ยหากแม้แต่พวกคุณนะเพียงพันคนทำสมาธิป่านนี้การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ Ascension เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไปแล้ว คุณก็จะอยู่ใน 3D Matrix เนี่ยหรือไม่ มนุษยชาติเท่านั้นน่ะที่สามารถตัดสินโชคชะตาของพวกเขาได้ โปรดอย่าแปลกใจเนื่องจากความวุ่นวายและก็เหตุการณ์น่ะไม่คาดฝันเนี่ยกำลังรอคุณอยู่ในอนาคต มันมีเครื่องบินขับไล่เนี่ยตกอีกคันในสหรัฐอเมริกา คืออเมริกาเนี่ยก็คือภายใต้ผู้นำก็คือทรัมป์ก็มีคนต้องการที่จะมาลอบทำร้าย หรือว่าทำสิ่งให้ยุ่งเหยิงให้ทำคอยแก้อยู่ตลอดเวลาก็จากพวก Deep State เนี่ยแหละก็มันก็มีเครื่องบินน่ะตกหลายๆลำแล้ว แล้วมันก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเครื่องบินขับไล่อ่ะมันตกเลยอีก คันหนึ่งเนี่ยในสหรัฐอเมริกาครั้งเนี้ยมันเป็น ชื่อของ EA แล้วก็ 18G อ่ะ Growler ที่ชนน่ะในน่านน้ำในอ่าวซานดิเอโกเนี่ยคือนักบินทั้งสองคนเขาขับออกมาจากห้องนักบินแล้วเขาก็ได้รับการช่วยเหลือโดยเรือประมง นี่อ่ะมันไม่ใช่ความผิดปกติของเครื่องบินเจ็ตทหารนะซึ่งแบบใช้มานานแล้วเนี่ยเครื่องบินรบแบบไม่ได้ชนด้วยความเร็วที่รวดเร็วเช่นนั้นน่ะแล้วก็พุ่งตรงไปยังน้ำอ่ะ อุปกรณ์ขนาดเล็กเนี่ยถูกวางไว้ในเครื่องบินเจ็ตเนี้ยโดย Dark One ฝ่ายมืดโดยการเปิดใช้งาน มันทำให้พวกเขาอ่ะควบคุมเครื่องบินเจ็ตทหารน่ะได้อย่างเต็มที่ แล้ว Negative Soul อ่ะเขาก็ตั้งใจทำเครื่องบินขับไล่ EA 18G Growler เนี่ย เครื่องเนี้ยกระแทกน้ำด้วยความเร็วที่แบบรวดเร็วมาก ทำไมนะหรือ ผู้ปกครองด้านมืดของโลกใบนี้ ผู้ควบคุมสิ่งต่างๆของโลกเมทริกเนี้ยไม่ได้มีความสุขที่ไม่ใช่ทั้งหมดเลยของวาระเชิงลบของพวกเขาที่จะถูกดำเนินการในอเมริกากับประธานาธิบดีคนใหม่ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ ดังนั้นพวกเขาก็กำลังสร้างความวุ่นวายกับเหตุการณ์ที่แบบแตกต่างกันใน Dark Controllers เราเนี้ยเขาไม่ได้แสดงให้เห็นถึง Public สาธารณะหรือมีชื่อ องค์กรใดๆเนื่องจากมันไม่สนใจพวกเขาแล้วล่ะ พวกเขาก็เป็นวิญญาณเชิงลบของกาแล็กติกในร่างกายมนุษย์ พวกเขาก็ต้องการเนี่ยทำสิ่งชั่วร้ายต่อมนุษยชาติส่วนใหญ่ของประธานาธิบดีแบบเผด็จการน่ะที่เป็นฝ่ายมืดเนี่ยแล้วก็นักการเมืองทั่วโลกน่ะเขาก็แค่เป็นแค่หุ่นเชิดนะคะ Dark Government เนี่ยแล้วก็พวกลูกน้องของพวกเขาเป็นแค่เป็นหุ่นเชิดที่ทำตามคำสั่งของ Deep State ก็ต้องขอบคุณนะคะข้อความจาก The Galactic Light Force ที่แบบนำกำลังส่งความรักสูงสุดน่ะของฉัน Archangel Raphael เนี่ยไปสู่พวกคุณมนุษย์ทุกคน ต่อไปเป็นข้อความจากอาดามะ แห่งเลมูเลียน ฉันนะอาดามะเนี่ยฉันนะไม่ใช่นักบวชสูงสุดของเทลอสดังนั้นน่ะฉันก็จึงอยากจะแนะนำตัวเองอีกครั้งฉันนะก็คืออาดามะจากสภาสูงแห่งเลมูเลียน ผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์หายนะเนี่ยของทวีปที่จมน้ำเมื่อนานมาแล้วอ่ะบนมาเตอร์ไกยา เรากำลังอยู่ในความเป็นจริงมิติที่6ของโลกภายใน เรามีภูเขาใหญ่ซึ่งใหญ่กว่าทุกที่ที่คุณมีบนพื้นผิวโลก 3D ของคุณ แต่เราไม่ได้อยู่ในภูเขาเชสตา เรมูเรียนอยู่ในกาแล็กซีที่ห่างไกลบนดาวเคราะห์ที่ชื่อว่านิวเลมูเรีย อารยธรรมกาแล็กติกไม่มีนักบวชชายและพวกเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติตามศาสนา มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่ทำบางเผ่าพันธุ์เนี่ยกาแล็กติกก็มีนักบวช ทั้งหมดเนี่ยของพวกเขาเป็นผู้รักษาแล้วฉันน่ะไม่ได้เป็นทูตและทูตสำหรับมนุษยชาติของกาแล็กติกด้วย ดูเหมือนว่ามนุษย์ไม่ทราบ ไม่สามารถที่จะรับข้อมูลได้อย่างถูกต้องโดยการแต่งเรื่องเท็จเกี่ยวกับ Light Being เรากำลังรอการขึ้นสู่โลกของคุณ ให้โลกของคุณน่ะเข้าสู่ Ascension เนี่ยเลื่อนมิติ จากข้อมูลที่ฉันนะได้รับมาห่างไกลจากสภาสูงกาแล็กติก มีความเป็นไปได้ใหญ่เลยของกลุ่มมนุษย์ที่มีขนาดเล็กกว่าที่คาดไว้ส่วนใหญ่จะเป็นวิญญาณกาแล็กติก ส่วนที่เหลือของมนุษยชาติอาจถูกย้ายไปยังสถานที่ที่แตกต่างห่างไกลจากกาแล็กซี่นี้เว้นแต่ว่าจู่ๆจิตสำนึกของมนุษย์อาจจะถูกยกให้เป็นสภาพที่จำเป็นอย่างยั่งยืนสำหรับการขึ้นสู่หรือเลื่อนมิติครั้งใหญ่ ตอนนี้มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ต้องการที่จะเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของพวกเขาแล้วก็กำลังรอให้คนอื่นทำงานทางจิตวิญญาณที่จำเป็นสำหรับพวกเขา จากการสังเกตการณ์การกระทำของพวกเขาเนี่ยอย่างระมัดระวัง ในช่วง5ปีที่ผ่านมา อารยธรรมของฉันก็กำลังเนี่ยจะรวมตัวกับพี่น้องของฉันในอนาคตเนี่ยกับโลกบ้านของเรา ถ้าเราเข้าถึงความถี่ที่จำเป็นที่สูงเพื่อยกระดับเราเนี่ยเข้าสู่มิติที่7แล้วก็ไปยังมิติที่8ดาวเคราะห์นิวเลมูเรียเนี่ยเป็นมิติที่8ดังนั้นเราจำเป็นต้องไปถึงระดับความสูงทางจิตวิญญาณนี้เพื่อให้สามารถอยู่ที่นั่นได้โดยไม่มีปัญหาหรือว่ามีความเสียหายใดๆต่อร่างกายแสงของเรา Light Beings สิ่งมีชีวิตแต่ละสิ่งก็ต้องพร้อมที่จะอยู่ในความถี่เหล่านี้มิฉะนั้น Light Bodies ของพวกเขาจะหายไป มันใช้เวลาหลายพันปีในการยกระดับแรงสั่นสะเทือนของเราสู่มิติที่ 6 และตอนนี้เราก็เกือบจะเข้ามิติที่ 7 แล้ว หลังจากนั้นเราจะกระโดดเข้าไปในมิติที่ 8 มันก็จะง่ายขึ้นมาก ฉันประหลาดใจมากนะที่แบบมีมนุษย์ไม่กี่คนที่ปฏิเสธที่จะเข้าใจแล้วก็ละทิ้งคำแนะนำของ Galactic Light Beings เพื่อทำงานทุกวันในการเพิ่มคลื่นความถี่ เพิ่มขึ้นความถี่ High Vibration ของคุณ แน่นอนว่าคุณก็สามารถที่จะยกขึ้นมาชั่วคราวให้เป็นมิติที่สูงขึ้นได้ แต่เพียงช่วงเวลาสั้นๆแล้วคุณก็จะถอยกลับเนี่ยเนื่องจากคุณจำเป็นต้องรักษาการสั่นสะเทือนนั้น มิฉะนั้นร่างกายก็ไม่สามารถที่จะจัดการกับแรงกดดันสูงจากแสงได้ แต่ละมิติต้องการการปรับระดับที่แตกต่างกัน เพื่อที่จะสามารถอยู่ที่นั่นได้โดยไม่มีผลข้างเคียงร้ายแรงใดๆ อารยธรรมกาแล็กติกของเราพยายามที่จะทำการทดลองจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณยกคนจากดินแดนที่ 6 เข้าสู่ดินแดนที่ 8 ผลลัพธ์มันจะไม่ดี พี่ชายและก็น้องสาวของฉันนะไม่กี่คน ถูกบังคับให้ออกจาก Light Bodies เราดูคล้ายกับมนุษย์ แต่มีรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบกว่า หลังจากที่ร่างกายของเราถูกแทนที่ด้วย Light Ones ในรูปแบบขั้นสูงโดยความยืดหยุ่นที่แตกต่างกันต่อสภาพแวดล้อมและก็ความกดดันของมิติ คุณสมบัติของเราถูกกำหนดไว้อย่างมาก เรายังสวมใส่ light suit เหนือร่างกายของเรา ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นลุคที่เราต้องการ วิธีนี้อารยธรรมหลายๆคนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามองจริงๆ ซึ่งช่วยให้เลโมเลียนปลอดภัย เนื่องจากมีอารยธรรมที่ไม่เป็นมิตรมากมายในจักรวาลใหญ่ ในอดีตเราไปถึงความเป็นจริงมิติที่ 8 แล้วก็ทวีปเรโมเรียนบนโลกของคุณก็ถูกทำลาย เพราะว่าอีโก้ใหญ่แล้วก็ความกระหายอำนาจระหว่างกันและกัน มนุษย์มีหนทางอีกยาวไกล คุณก็ยังคงให้ความบันเทิงกับอีโก้ของคุณ แล้วก็กระตุ้นอารมณ์ของคุณได้ง่ายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง negative หรือว่าเชิงลบเนี่ย เพียงแค่ Galactic และก็ Light Beings เขาพยายามที่จะนำชิ้นส่วนของความจริงน่ะมาให้คุณเกี่ยวกับสิ่งใดหรือใครก็ตามเนี่ย Ascended Master ก็กล่าวถึงหลายครั้งโดยกฎหมายสากล ไม่มีทางลัดสำหรับเชื้อชาติใดๆที่จะกลายเป็นอารยธรรมกาแล็กติก ไม่ว่าคุณจะมีปฏิกิริยาต่อ Light Being คนอื่นหรือตัวฉันที่สื่อสารผ่านช่องทางนี้ ผลลัพธ์ก็จะเหมือนเดิม ไม่มีผลทุกแสงสว่างที่ย้ายจากมิติต่ำลงไปยังที่สูงกว่า รู้ความจริงเกี่ยวกับงานทางจิตวิญญาณที่จำเป็นที่จะต้องทำผ่านการทำสมาธิเงียบๆทุกวันไปจนถึงการขึ้นหรือว่าการเลื่อนมิติ Ascension เมื่อเร็วๆนี้คุณก็มีเหตุการณ์ที่ผิดปกติซึ่งเกิดขึ้นในโลกของคุณ มนุษย์ที่กำลังพายเรือคายักในชายฝั่งชิลีในช่องแคบมาเจลลันก็ถูกปลาวาฬหลังค่อมกลืนกินชายคนนี้ แล้วชายคนนี้ก็รอดชีวิตมาได้และเขาสบายดีโดยไม่มีการบาดเจ็บ จากการเผชิญหน้ากับปลาวาฬหลังค่อม ในครั้งนี้ขณะที่ปลาวาฬเขาคาย คนนี้ออกจากปากของมันเนี่ยคือหลังจากไม่กี่วินาที แล้วทำไมเรื่องนี้เกิดขึ้นกับมนุษย์คนนี้ เขาอยู่ผิดที่แล้วก็ผิดเวลาเพราะว่าการสั่นสะเทือนต่ำของเขาเนี่ย เนื่องจากวาฬหลังค่อมเขาไม่สนใจในการกินเขาหรอก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลเนี้ยมาเพื่อรับออกซิเจนเท่านั้น โปรดจำไว้เสมอว่าความถี่ของคุณลดลงคือเหตุการณ์เชิงลบ negativity แล้วก็ปัญหาที่คุณจะดึงดูดแล้วก็ประสบการณ์ในชีวิตของคุณ ยิ่งการสั่นสะเทือนของคุณสูงขึ้นคือเหตุการณ์เชิงบวกแล้วก็ประสบการณ์ที่คุณจะดึงดูดเหมือนแม่เหล็กนำชีวิตของคุณแล้วก็จับคู่ความถี่ของคุณ โลกภายนอกของคุณในความเป็นจริงเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงส่วนภายในของคุณของการเป็นเหมือนกระจกเงาวิธีที่ดีที่สุดในการยกระดับการสั่นสะเทือนของคุณ คือการทำสมาธิ ด้วยตัวของคุณเองเงียบๆทุกวัน หรือว่าเดินใน พาร์คอยู่กับต้นไม้อยู่กับสิ่งที่คุณรักอยู่กับธรรมชาติอยู่กับทะเลอยู่กับแม่น้ำ ถ้าคุณนะอยากขึ้นสู่นะคะมิติที่สูงขึ้นนะจงพาโชคชะตาของคุณไป อย่ารอให้ใครผู้ใดมาไถ่บาปคุณหรือมาช่วยคุณ มันจะไม่สำคัญเลยถ้าผู้นำมนุษย์คนไหน ทำอะไรในเชิงบวกให้กับคุณในชีวิตของคุณในความเป็นจริง 3D นี้ มันจะเป็นผลเป็นศูนย์ในการกำหนด ถ้าคุณจะขึ้นสู่มิติที่ 5 หรือสูงกว่าเส้นทางแห่งการตรัสรู้ก็คือการเดินทางของจิตวิญญาณของคุณ สิ่งที่คุณใส่ลงไปคือสิ่งที่คุณจะได้ออกมาไม่มีความลึกลับเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเหตุผลที่คุณถึงหรือไม่ จะไปขึ้นจากโลกสู่อาณาจักรที่สูงขึ้น โปรดรับคำอวยพรแล้วก็ความรักสูงสุดของฉัน เพียงคุณเท่านั้นน่ะที่เป็นกัปตันแห่งจิตวิญญาณของคุณของตัวคุณเองเพื่อตื่นขึ้นใครจะตัดสินใจ ไปสู่จุดหมายปลายทางต่อไปของคุณน่ะ มันจะไม่มีใครอื่นนอกจากตัวคุณเอง เมื่อคุณเชื่อมต่อกับ Higher Self ของคุณที่เขารอการติดต่อกับคุณน่ะตั้งแต่คุณเกิดมาเพราะว่า Higher Self เขาอยู่ในมิติที่สูงกว่าคุณเมื่อคุณลงมาเกิดน่ะเมื่อคุณมีภารกิจเมื่อคุณมี soul plan เนี่ยเมื่อคุณอยู่ตัวคนเดียวอยู่คุณทำสมาธิคุณก็สามารถที่จะติดต่อกับ Higher Self ตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับข้อความจาก Light Being จาก Galactic The Galactic Light Force ขอบคุณนะคะ ทุกแสงสว่างที่มาร่วมกันตื่นรู้ กับช่องของ DaoJurai Travel to Universe ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ